สวัสดีครับสวนตัวชอครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีคร
ไฟหน้านะครับข้างขัวาของรถนะครับไม่ติดทั้งไฟหน้า
บ
แล้วก็ไฟหรี่นะครับไม่ติดเลยส่วนไฟสูงยังติดนะครับ เลยเข้าใจว่าน่าจะหลอดขาดแต่ว่าก็บังเอิญไปหรือเปล่าที่ว่ามันจะขาดทั้งไฟหน้าแล้วก็ ไฟหรี่นะครับเดี๋ยวเช็คกัน โอเคนะครับก็ เปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของ โคมไฟนะครับ ในจุดที่เราจะแกะนะครับก็คือตรงนี้ นะครับก็อยู่ที่ด้านขวานะครับโคมไฟที่เรา เข้าใจว่ามันขาดนะครับ เราก็จะดึงตัวนี้นะครับเป็นตัวหลอดไฟนะครับตัวนี้ แล้วก็จะแกะตัวยางกันฝุ่นหรือว่ายางกันน้ำตัวนี้ออกนะครับตอนนี้เราดึงหลอดไฟก่อน ครับ ดึงไม่ถนัดนะ จับกล้องด้วยนะครับ ก็ถ้ารถที่ยังไม่เคยแกะเลยมันจะดึงยากนิดนึงฮะรถผมไม่เคยแกะเลยนะครับ โอเคก็เอาอีกที ก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ดึงตัว ยางนะครับจะเป็นยางกันน้ำนะครับกันน้ำกันฝุ่นนะครับ นี่ฮะออกมาแบบนี้นะครับนี่ โอเค ออกเสร็จนะครับข้างในนะครับ จะพยายามซูมนะครับซูมไม่เห็นขั้วนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ซูมก่อน โอเค ก็เขาจะมีตัวสลักตัวนี้นะฮะ ก็เราก็กดเข้าไปนะครับกดให้ หลุดออกนะครับกดแล้วก็ดันมาทาง นี้เนี่ยก็จะหลุดอย่างนี้นะครับ กดแล้วดันมาทางซ้ายมือเรานะฮะหลุดเสร็จ เราก็ดึงออกมาเลยครับนี่ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ขาดหรือเปล่า ก็เหมือนไม่ขาดนะครับแต่ไฟ ต่ำไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแล้วกันไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุหลอดขาดนี้จริงหรือเปล่าโอเค ผมก็ซื้อหลอดมาจากทาง Shopee นะครับไม่รู้ของแท้ของปลอมนะฮะก็เป็นหลอดขั้ว H4 นะครับก็12 โวลต์นะครับไฟต่ำอยู่ที่55 วัตต์ โอ้ยชิบหายละ ไฟสูงอยู่ที่66นะครับเดี๋ยวเก็บก่อนแตกหรือเปล่าไม่รู้ ก็เก็บขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เป็นหลอดเก่านะครับหลอดเก่า ก็สังเกตนะครับ มันก็จะมีรอย ไหม้นะครับรอยไหม้ รอยไหม้นะครับเข้าใจว่า อาจจะขาดนะครับ ครับมันจะดำๆเนี่ยตรงปลายก็จะดำๆหน่อย ครับเหมือนความร้อนนะฮะตรงสปริงนะครับด้านนี้ก็จะ เหมือนดำๆเหมือนจะขาดนะครับแต่มันไม่ขาดนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนนะครับโดยเอาเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีเป็นตัว จะเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นสลักคอนพอดีนะครับ ก็3จะมีสลักอยู่3เขี้ยวนะครับก็ใส่เข้าไป ล็อกเข้าล็อกมันพอดีนะครับ จากนั้นก็กดตัวของ ไอตัว เนี่ยตัวล็อกเนี่ย กดลงไปนะครับ กดเสร็จก็ดันเข้าไปด้านล่างนะครับแล้วก็กดไปด้านขวามือนะครับตามทิศทางที่เราออกเมื่อกี้ นะครับ แค่นี้ครับก็ล็อกอยู่ละนะครับ จากนั้นก็เอาตัว ปิดนะครับตัวปิดกันน้ำกันฝุ่นตัวเนี้ย ปิดเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับกดเข้าไปให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ขั้วนะครับขั้วก็จะมีอยู่3รูพอดีนะครับ ก็เหมือนเดิมยัดเข้าไปนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยน หลอดไฟหน้านะครับเดี๋ยวเราไปเทสกันว่าจะติดหรือไม่ติด โอเค ก็ติดเรียบร้อยนะครับไฟหน้าสรุปว่า ก็เกิดจากหลอดไฟหน้าขาดนะครับ หลอดไฟหน้าขาดนะครับเปลี่ยนซะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไฟหรี่เดี๋ยวรอต่อไปนะครับ โอเคเรียบร้อย เท่านี้สำหรับการคลิปการเปลี่ยนไฟหน้าง่ายๆนะครับทำเองได้ผู้หญิงก็ทำได้เหมือนเดิมคอนเซปต์เราเท่านี้ ก็สรุปว่าหลอดขาดนะครับหลอดขาดจะสังเกตอยู่ตรงถ้วยนะครับตรงถ้วยนี้ นะฮะตรงถ้วยตรงนี้นะครับมันจะดำๆนะครับ เนี่ย ซูมหน่อย มันก็จะดำๆนะครับแบบนี้นะครับก็คือมันหลอดขาดนะครับ โอเคไฟต่ำนะครับอยู่ด้านที่เป็นถ้วยนะครับมีถ้วยคือไฟต่ำนะครับ ยี่ห้อเดิมนะครับเป็นของ ออสแรมนะครับออสแรมอ่านแบบนี้หรือเปล่า นะครับออสแรมนะครับเป็นของเยอรมนีนะครับอันนี้ของติดรถนะครับของ City นะครับติดรถเดิมเลยซื้อมาน่าจะ 7-8 ปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับก็มาขาดรอบนี้ นะครับก็เลยลองเปลี่ยนเอาของฟิลิปไปใช้นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับส่วนยี่ห้อนี้ก็โอเคนะครับอยู่มันได้ค่อนข้างนานนะครับตั้งแต่ออกรถใหม่ป้ายแดงมาเลย นะครับ2012นะครับปี2000ปีนี้ก็ปี2020แล้ว8ปีนะครับ โอเคสรุปว่า หลอด ไฟด้าน ไฟต่ำนะครับขาดนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟแล้ว เขาบอกว่ามันจะสว่างกว่าเดิม 30% จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนไฟหน้าขวา
อย่าลืมกด Subscribe นะจ๊ะ บาย